ตอนนี้ยังมีอีกหลายองค์กรนะคะที่ต้องการจะให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุแผ่นดินไหวที่เนปาล คุณศรีสุภาศรีปรยะไปติดตามการระดมบริจาคสิ่งของและความช่วยเหลือต่างๆมาค่ะ
ตลอดทั้งวันมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ระดมความช่วยเหลือไปให้ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในประเทศเนปาล ชาวเนปาลที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยและคนไทยจำนวนหนึ่ง รวมตัวกันที่หน้าสถานทูตเนปาลประจำประเทศไทย ร่วมกันจุดเทียนเพื่อส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัย
In this, at this hour of grief and urgency, and on behalf of Embassy of Nepal, Government of Nepal, I extend sincere thanks for your kind support and help.
ทางคณะสงฆ์ไทยจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในเนปาล รับบริจาคสิ่งของและปัจจัยพื้นฐาน เช่นอาหาร ยารักษาโรค และเครื่องนุ่งห่ม ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร รวมทั้งมีการระดมเงินบริจาคผ่านทางบัญชีธนาคาร วันนี้มียอดเงินบริจาคสูงถึง 2,700,000 บาท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ระบุว่าวันนี้มีผู้เข้ามาบริจาคสิ่งของอย่างต่อเนื่อง สิ่งของที่ได้รับบริจาคทั้งหมดจะถูกลำเลียงไปยังพื้นที่ประสบภัย โดยความช่วยเหลือของการบินไทย
ตั้งแต่เช้ามานี้ก็มีค่อนข้างจะมาก อย่างมาม่านี้ก็มีประมาณสัก30,000ห่อแล้ว แล้วก็มีข้าวสารประมาณสัก300 ตัน นอกจากนั้นก็จะมีปัจจัย ที่มาร่วมบริจาคก็น่าจะประมาณสัก 2-3 ล้านประมาณนี้ ก็คาดว่าในสัปดาห์นี้น่าจะส่งล็อตแรกได้
ผู้ที่มาบริจาคสิ่งของต่างแสดงความรู้สึกเห็นใจ และยินดีจะให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย
น้ำตาไหลเลยอะแล้วก็ยกมือเงี้ยขอให้เขา ให้รอดจากปลอดภัยอันตรายทั้งปวง น้ำตาไหลเลยดูทีไรน้ำตาไหลทุกทีเลยอะ
น่าสงสารแล้วก็เสียใจ
อืม
ว่ามันเกิด
ไม่รู้ว่าอะไรมัน
ครั้งใหญ่
ต้องช่วยกันตรงนี้คิดว่าต้องช่วยกัน คือเราคนเดียวไม่ได้หรือคนในประเทศเขาคนเดียวไม่ได้ก็คือหลายคนต้องช่วยกัน แต่น่าจะดีขึ้นจากความร่วมมือของหลายประเทศที่ช่วยกัน
พระธรรมทูตที่อยู่ในเนปาล ระบุผ่านสื่อระบบออนไลน์ ว่าในขณะนี้ทางการเนปาลสั่งให้ผู้ประสบภัยทั้งหมดย้ายออกจากตัวอาคาร อาศัยอยู่ในที่โล่ง และให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแล้ว สิ่งที่ผู้ประสบภัยต้องการมากที่สุดในตอนนี้คืออาหารและน้ำดื่ม
ที่จะ แย่งอาหารแย่งน้ำแย่งอะไรกันเกิดขึ้นแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างจะ คนจะเยอะแล้วคนก็ ต้องการความช่วยเหลือค่อนข้างจะเร่งด่วนแต่ว่าการจัดการนี้ค่อนข้างยังไม่เป็นระเบียบอยู่ ทางรัฐบาลเนปาลก็กำลังจัดกันอยู่นะฮะตอนนี้เราก็รอว่าเราจะเข้าไปได้ยังไงนะฮะแล้วก็เตรียมกำลังฝ่ายเราเตรียมความพร้อมอยู่เหมือนกัน
นอกจากปัจจัยพื้นฐานอย่างข้าวสาร อาหารสำเร็จรูป ผ้าห่ม และยารักษาโรค สิ่งที่ทางการเนปาลต้องการความช่วยเหลือ คือด้านกู้ภัยและหน่วยแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขไทยเรียกประชุมวอร์รูมเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย และเตรียมส่งทีมแพทย์ แต่ในขณะนี้กำลังประสานงานเรื่องการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ในวันพรุ่งนี้จะมีทีมแพทย์ไปประเมินสถานการณ์ และให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์ ก่อนที่จะส่งทีมแพทย์ทั้งหมดจากกรมการแพทย์และทีมแพทย์ทหารบกตามไป พร้อมด้วยเวชภัณฑ์และน้ำดื่ม จากนั้นจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนทีมแพทย์ทีมละ 2 สัปดาห์ นอกจากนี้ยังต้องการล่ามที่สื่อสารได้ทั้ง 3 ภาษา คือภาษาฮินดี ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย เดินทางไปพร้อมคณะแพทย์ ยังมีความเคลื่อนไหวของศูนย์ประสานงานเครือข่ายเด็กและเยาวชนจังหวัดนนทบุรี ที่ร่วมกับกลุ่มอาจารย์และนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ หารือเรื่องการจัดกิจกรรมหารายได้ สมทบทุนบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ โดยมีนักศึกษาเป็นเครือข่ายในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ
เป็นในส่วนของโรดโชว์หรือว่าคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อที่จะระดมทุนให้กับชาวเนปาล เพราะเราเชื่อค่ะว่าเสียงเพลงก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถเชื่อมความสัมพันธ์ แล้วก็เชื่อมความเป็นโลกของเราเอาไว้ได้อะค่ะ
นอกจากกิจกรรมคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้น ทางกลุ่มนักศึกษายังระดมทุน เพื่อจัดทำเสื้อยืดวางจำหน่าย รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด จะบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย ศรีสุภา ศรีเปาระยะ ThaiPBS รายงาน